เปิดดูครับเคาะเล่นกันสั้นๆครับ ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับแถว 2K ยิงลูกนี้ บอลออกไปไกลครับ บอล แล้วดูว่าเตะอาจจังหวะนี้ ยังเคลียร์ทิ้งมาได้ครับ โอ้โหทิ้งออกหลังไปเลยครับ
เสาสองนะเตะมุมเสาสองอ่ะ
โอ้นี่ครับตอนนี้กำชับเลยฮะ ลูก set piece ครับ corner ครับ
ตัวหลังเตะไปเลย
ต้องเน้นเลยครับจังหวะ ลูกเตะมุมแบบนี้ครับบอลลอย เข้ามือผู้รักษาประตูครับ โอ้ขอขอบคุณมากเลยฮะอุตส่าห์ไปเก็บบอลให้ครับ พี่โยงลูกนี้อ้าวได้บอลมาทางขวาครับแซม แล้วไปแย่งกันเองครับยังได้อยู่ทีนึง แถวสองยังเก็บได้ครับโกลเด้นบอย โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ไปแย่งกันเองครับเจด ยิงปั่นลูกนี้ยังติดบล็อกครับ โอ้จิมมี่หลอกสวยครับแล้วยิงเองลูกนี้บอลลอย โอเคโหม่งมา ดูครับ ประกาศโด่งลูกนี้เอาปล่อยบอลตกครับ แล้วแย่งโหม่งบอลมาตั้งที่เคครับ โอ้โหลูกนี้สกัดออกไปเองครับ ยังโหม่งทิ้งออกไปได้ครับ ทุ่มเข้ากลางครับจังหวะนี้ยิงด้วยซ้าย ผู้รับไม่ติดมือครับ โอ้ยทีเกมพยายามบุกหนักครับตอนนี้ต้องการประตูขึ้นนำครับ ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ โอ้แล้วบอลออกหลังได้เป็นเตะมุมอีกฝั่งครับ โอ้ต้องระวังครับลูกเตะมุมแบบนี้ครับโกลเด้นบอย โอ้ลูกตีเสมอที่เสียไปนี่ก็แบบนี้ฮะลูกเตะมุมแล้วโหม่งเข้าครับ จะสวนกลับครับโกลเด้นบอยแซมลูกนี้บอลพันขาตัวเอง แล้วยังไม่พ้นอันตรายแถวสองเก็บได้ยิง ลูกนี้เก็บแถวสองโอ้แล้วลูกนี้เตะไม่โดนครับ โอ้กึ่งยิงกึ่งผ่านมาลูกนี้ จะเปลี่ยนอีกคนครับเอทีเกม โอ้จะเอากล้องกลับลงมาครับโอ้นี่หลบออกไปพักมาครับ สายขึ้นมาลูกนี้ก็โดนดักอีกครับแล้วกล้องเก็บบอลได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับเตะอาจจังหวะนี้ฉลาดครับ ตาม ยกมา แซมลงไปโหม่ง ดูว่าแถวสองยัง เตะมาเอาได้ครับกล้องครับ จะล็อกหลบลูกนี้ เคตัดบอลมาได้แล้วก็สวนครับออกทางซ้ายครับแซมเอาแล้วครับมา 3-4 คนครับโกลเด้นบอยวันทูลูกนี้ ยิง โอ้โหนี่เรียบร้อยครับ จิมมี่ครับ โอ้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเบอร์7ครับจิมมี่ครับ บวกประตูที่2จากจังหวะโต้กลับครับ โอ้แล้วลูกเปิดของแซมนี่ต้องบอกว่า โอ้พอดิบพอดีครับ โอ้จิมมี่แปรลูกนี้นี่ฝังเลยครับ ไม่พลาดครับ โอ้ขึ้นนำอีกครั้งครับโกลเด้นบอยเป็น2-1ครับตอนนี้ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวทีเกม โอ้แล้วผู้รักษาประตูยังชกออกไปครับ โอ้กลับมาตามหลังอีกแล้วครับเอทีเกม โอ้ลูกเกมกำลังดีๆครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้หลังลอยหมดเลยฮะ ครับผม มีครับเอาสีอะไรครับ เดี๋ยวเอาให้ พี่หมูจะให้จะใส่หรือให้เขาใส่ ตอนนี้เป็นโกลเด้นบอยครับนำอยู่2-1ครับ แล้วหลุดมาลูกนี้ ยิงโล่งๆไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับเจด ยิงโล่งๆแบบนี้พยายามปั่นซ้ายครับลูกมันไม่โค้งอ่ะ โอ้ยพีเกไม่สนใจครับตั้งเล่นเร็วครับป้อง โอ้แล้วฟาวล์จังหวะนี้
น้องจังหวะขาไม่เข้าเลยข้างหลังอ่ะ อันตรายข้างหลังไม่เข้าเลยปล่อยเลย แดนเราแดนเราแดนเรา
ตรงนี้ครับจังหวะ 50-50 แบบนี้ลูก
เล่นได้
ปะทะนี่ขอโทษขอโพยกันนี่โอ้เป็นตัวอย่างที่ดีครับต้องบอกอย่างนี้ เรามาเล่นบอลด้วยความสนุกเอาแล้วแซมหลุดมาครับทางขวา ยิงอัด โอ้โหมีจิมมี่อยู่ทางซ้ายครับ โอ้ต้องบอกว่ามีโชคนะครับจังหวะนี้ยิงอัดจังหวะแรกครับบอลมาเข้าทางอีกทีแล้วโอ้แซมเลือกยิงเองแล้วจังหวะนี้บอลมันไม่ตรงกรอบอะ โอ้แล้วยกเท้าสูงแล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกเอาแล้วครับระยะทำการครับ AT เกม แล้วพี่โย่งจะเป็นคนยิงครับ พี่โย่งวิ่งมา ลูกนี้เล่นลูกสื่อครับแล้วแปะโอ้โหไม่เข้าใจกันอีกครับเอทีเกม หลงกันทั้งสนามครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอเอทีเกม ยังมีเวลาครับสำหรับทั้งสองทีม จิมมี่ เราจับบอลไม่ดีทางซ้ายครับป้องคืนมาพี่โย่ง ยังโดนคืนอยู่ฮะ ยิง ยังใช้เท้าสกัดออกมาแล้วยิงสวนลูกนี้เอาครับเรียบร้อยครับ โอ้ย สกัดไม่ขาดครับโกลเด้นบอย โอ้จังหวะแรกนี่ ผู้สาประตูสัตว์ช่วยเซฟออกมาแล้ว โดนซ้ำดาบสองนี่มองไม่เห็นครับเสียบเสาไกลไปเลยครับ โอ้ตอนนี้กลับมาเสมอกัน2-2ครับ แล้วเวลานี่ ยังเหลือครับเอาครับ ได้ลุ้นทั้งสองทีมครับ พี่โย่ง ให้ทางขวาหลุดครับโอ้โหที่ยังมาช่วยสกัดออกหลังไปได้อีกครับ จะได้ลุ้นจากลูกเตะมุมอีกแล้วครับ ต้องระวังครับกองหลังโกลเด้นบอยนี่ แล้วดูว่าปล่อยแบบนี้ไม่ดีครับ เตะออกมาจะสวนครับโกลเด้นบอยทางซ้ายจิมมี่ โอ้โหแต่ลูกนี้นี่ ไม่ดีครับโดนแย่งอีกครับ เจ็ด ช้าเกินไปครับแต่ยังได้ครับมาที่แซมครับทางซ้ายให้มาเจ็ด ไม่ยิงแล้วจิมมี่ยิงลูกนี้ โอ้โห ยิงไม่ตรงกรอบเองครับจิมมี่ พยายามยกให้บอลข้ามผู้รักษาประตูครับ โอ้ครึ่งหลังเนี่ยทดเวลา2 นาทีครับ ยังพอมีเวลาครับ สาดยาวเลยครับตอนนี้ที่เกม เจ็ด จะสวนครับโกลเด้นบอยวันทูมาตรงกลาง แล้วบอลยาวลูกนี้เทปล่อยบอลตกครับ โดนตัดไปครับเอทีเกมขึ้นมาตรงกลางจ่ายไม่ดีครับ แล้วยิง ไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้กรรมการให้เป็นปั๊มบอลนะ โอ้ไม่ฟาวนะจังหวะเมื่อสักครู่แล้วแต่ยิงไม่ตรงไงครับ โอ้แล้วขึ้นมาทางซ้ายครับเจที่แคบๆครับโดนลุมอยู่2 คนยังเตะออกไปได้ครับ เอายังพอมีลุ้นครับโกลเด้นบอย พุ่งไกลมาลูกนี้แซมยังไงครับจะล็อกเข้าซ้ายครับ ไปสกัดออกไปเลยครับ แซมดูว่าพุ่งลูกนี้
โอ้ยเกือบโดนรถ เกือบโดน
พุ่งสั้นๆมาครับ จิมมี่ทางขวา ยัดลูกนี้ไม่ตรงขอบอลออกหลังไปก่อนครับ โยนยาวแล้วตอนนี้ทีเกม ยังโหม่มาได้ครับเค กล้อง พี่โยงโดนลุมอยู่ครับยังเอาตัวรอดมาได้ครับตรงกลางก็แหวกลูกนี้ โอ้แล้วไม่ทันแล้วครับทั้งสองทีม ขอเชิญทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ เป็นธรรมเนียมครับเดินจับมือกันก่อนครับ โอ้โหนี้เสมอกันไปแบบสุดมันครับ โอ้โหเดนบอยนำ2 ครั้ง 2 คราววันนี้ไม่ชนะครับ ผมต้องบอกว่านี่บอล คู่นี้นี่โอ้มีเท่าไหร่ต้องให้5 ดาวเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณครับทั้งสองทีมครับทั้ง AT Game และโกลเด้นบอยครับวันนี้เล่นอย่างมีสปิริตครับโอ้จังหวะ 50-50 ขอโทษขอโพยครับเป็นตัวอย่างที่ดีฮะ